ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วงประสบการณ์ของผมนะหลังจากที่ครั้งที่แล้วเป็นหุ้นดับใช่ไหม เดี๋ยวผมขอเปิดเช็คนิดนึงเดี๋ยวไม่ใช่ว่าแบบมาเล่าผิดตอนอะไรเงี้ยนะครับก็ผมพยายามจะเล่าหุ้นเด้งกับหุ้นดับสลับกันไปนะครับคนจะรู้สึกว่าแหมเล่าหุ้นเด้งตลอดเดี๋ยวดูเหมือนขิงเนอะก็เล่าหุ้นเน่าๆสลับกันบ้างนะครับครั้งที่แล้วผมเล่าเรื่องหุ้น เอส ดี ไอ ไปนะครับซึ่งเป็นหุ้นเวียดนามที่ผมก็ขาดทุนไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้นเด้งบ้างนะครับความจริงแล้วเนี่ยถ้านับจากสถิติการลงทุนของผมเนี่ยผมมีหุ้นที่ได้ผลตอบแทนเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือที่เรียกกันว่าหุ้นเด้งเนี่ยประมาณน่าจะสัก ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าตัวนะครับ ยี่สิบ กว่าตัวได้ซึ่งถ้าหลายคือหลายตัวมันก็ได้หลายครั้งอ่ะ <laughs> คือเคยเด้งแล้วแล้วก็ขายแล้วกลับมาซื้อใหม่แล้วก็เด้งอีกอะไรเงี้ยนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาฟังหุ้นเด้งตัวล่าสุดของผมเออ นะครับตัวแรกยังไม่ได้เล่าเดี๋ยวไว้เล่าครั้งหน้าแล้วกันเอาตัวล่าสุดเลยครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าหลายคนฟังเรื่องราวอดีตก็อาจจะบอกว่าโหมันอดีตไปแล้วเนอะก็พูดได้ง่ายอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ก็เลยมาเรามาเล่าเรื่องใกล้ๆตัวเรื่องปัจจุบันบ้างดีกว่านะครับหุ้นเด้งตัวล่าสุดที่ผมได้มาเนี่ยก็คือช่วงโควิด สิบเก้า นะครับก็อันนี้มันผ่านมาแล้วพักนึงอะเนอะก็ขอเล่าอย่างนี้ก็ได้ว่าใครที่ติดตามผมเนี่ยจะทราบว่า ผมแทบไม่ได้ขายหุ้นออกไปเลยนะผมเป็นคนถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบตลอดเวลานะครับแล้วก็ หุ้นที่ถือไว้ก็ยังถืออยู่นะครับประกอบกับช่วงประมาณเดือนเมษายนเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่โบนัสของผมจะออกทุกปีนะครับ ก็ตลาดหุ้นก็ตกพอดีนะครับก็ตอนคือช่วงที่ตลาดหุ้นตกหนักๆเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่าเออหุ้นมันถูกมากนะครับในความคิดผมนะผมก็ระดมทุนนะหาเงินก็ไปยืมเงินแม่มาเงินพี่ชายมาเงินพี่สะใภ้มานะครับก็รวมมาได้ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งนะครับ ก็ตัดสินใจซื้อหุ้นไปสามตัวด้วยกันนะครับก็ผลประกอบการ <laughs> น่ายินดีนะครับว่าก็เด้งแล้วทั้งสามตัวนะครับก็ได้ผลตอบแทนเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวนะครับวันนี้ก็จะหยิบตัวแรกที่เด้งมาเล่าให้ฟังนะครับสองตัวอีกสองตัวเนี่ยเด้งแล้วเหมือนกันแต่ก็มาทีหลังไงก็เลย เลยยังไม่เล่าแล้วกันอ่ะทำไมมันถึงแล้วทำไมถึงเรียกว่าหุ้นเด้งตัวล่าสุดอ้าวผมจะเล่าตัวนี้แล้วกันนะครับก็คือหุ้น COM7 นั่นเองนะครับ COM7 เนี่ยผมจำได้เลยนะครับว่าไม้ที่เคาะซื้อเนี่ยคือซื้อจริงๆซื้อหลายไม้นะครับซื้อตั้ง สิบเจ็ด สิบแปด บาทก็ซื้อนะครับแล้วก็มาซื้อหนักๆจริงๆเนี่ยจำไม้ที่ซื้อได้คือ สิบสี่จุดสี่ บาทเลขนี้เลยนะ สิบสี่จุดสี่ บาทเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าพอประกาศปิดห้างปุ๊บ COM7 ก็สังเวยเลยนะครับลงหนักลงหนักเลยนะครับก็ผมก็รู้สึกว่าเออแบบ น่าสนใจจังนะครับพอกลับไปย้อนดูเนี่ยมันคือตอนนั้นนะครับก็จริงๆแล้วต้องเล่าอย่างนี้ว่าผมเนี่ยตาม COM7 มานานมากนะครับซื้อตั้งแต่ได้ได้หุ้น ไอ พี โอ ด้วยจำได้นะครับได้หุ้น ไอ พี โอ มาแล้วก็จำได้ว่าเปิดตลาดเข้ามา COM7 ก็ขาดทุนนะครับน่าจะติดลบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ตอนนั้นก็ เปิดตลาดวันแรกไม่ขาดทุนหรอกแต่ถือๆไปแล้วจะขาดทุนนะครับแล้วก็ก็พลิกมากำไรจำได้ว่า ไอ พี โอ ประมาณ สี่ห้า บาทแค่นั้นเองนะครับก็ไม่ได้เกินไม่ได้แพงมากมายอะไรนะครับจน ขึ้นมานะครับผมก็เห็นผลประกอบการแล้วว่าเออมันมั่นคงดีเนอะมันก็ยังโตได้นะมันก็ลบคำสบประมาทหลายคนว่าหุ้น ไอ ที มันไม่น่าโตนะครับก็ราคาหุ้นก็ขึ้นมาสัก สิบ บาทนะครับผมก็กลับไปซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ จนมาขายไปตอนประมาณสัก สิบเจ็ด สิบแปด บาทก็ไม่ได้เด้งนะได้ได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละนะครับแล้วก็หุ้นก็ขึ้นไปอีกนะครับแล้ว COM7 ก็ลงมาจากตอนที่เปิด Apple Store นะครับเปิด Apple Store ในประเทศไทยตอนนั้นเพื่อนก็ชวนบอกว่าเฮ้ยหุ้นดีนะลงมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ Apple Store มีแค่สองสาขาเองนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็มีความกังวลใจหลายอย่างเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Apple จะรุกตลาดในประเทศไทยมากแค่ไหนนะครับซึ่งจริงๆแล้วตัว Studio เซเว่น นะครับที่ COM7 เขาทำเนี่ยนะครับเป็นผู้ถือ license ในประเทศไทยเนี่ยเป็นคนครองตลาดหลักของเอ่อ iStudio นะครับหรือว่า Apple นั่นเองนะครับก็ Distributor เนี่ยจะมีสามคนหลักในประเทศไทยก็คือมี COM7 นะครับ เอส พี วี ไอ แล้วก็ Copper Y นะครับ COM7 กับ เอส พี วี ไอ อยู่ในตลาดหุ้นแล้ว Copper Y เนี่ยกำลังจะเข้านะครับ ผมก็รู้สึกว่าเออมันก็เสี่ยงเนอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับหุ้นก็ลงมาสัก สิบสอง สิบสาม บาทก็ไม่ได้ซื้อนะครับก็ตกรถครั้งใหญ่เพราะหุ้นก็วิ่งไป ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด บาทนะครับก็หน้าหมาไปนะก็ไม่ได้ซื้อนะครับจนกระทั่งมาโควิด สิบเก้า นะครับก็ ก็แอบความจริงก็แอบมองคือคือผมมารู้สึกว่าอย่างนี้คือคนเราอ่ะมันจะมีหุ้นที่เล่นแล้วอยู่มือลงทุนแล้วอยู่มือคือหมายถึงว่า เออเราลงทุนตัวเนี้ยแล้วเราจะ ไม่ต้องเราไม่ต้องตัดสินใจเยอะเพราะเราเข้าใจธุรกิจดีเข้าใจผู้บริหารดีเข้าใจงบการเงินดีมองไม่กี่ช็อตก็ออกว่าเฮ้ยสถานการณ์ธุรกิจเป็นยังไงมันดีหรือไม่ดียังไงเข้าใจไหมครับมันไม่เหมือนหุ้นที่เราต้องไปดูใหม่อะไรเงี้ยนะครับคืออย่างที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เพิ่งคุยกับป้านเงินไปว่าจริงๆแล้วช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยเราทุกคนลงทุนนะคือหมายถึงว่าเพื่อนคนรอบๆตัวผมเนี่ยก็แบบถมซื้อหุ้นกันหนักมากนะครับช่วงที่ลงไปแถวๆพันจุดเนี่ยซื้อกันแบบหมดเนื้อหมดตัวนะครับทุกคนก็เห็นตรงกันว่าจริงๆทุกคนจะซื้อหุ้นที่ตัวเองถนัดเพราะว่าเวลา valuation เวลามองภาพมันชัดไงครับดังนั้นแต่ละคนจะเล่นหุ้นไม่เหมือนกันคือหมายถึงว่าทุกคนก็จะมีมีท่าที่ตัวเองถนัดของตัวเองนะครับซึ่ง หนึ่งในท่าถนัดของผมก็คือ COM7 นะครับก็ซื้อไปตอน สิบสี่จุดสี่ บาทแล้วก็ทุกวันนี้ล่าสุดเนี่ยวันที่พูดเนี่ยขึ้นมา ยี่สิบเก้าจุดห้า บาทแล้วนะครับก็ผลตอบแทนเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหุ้นเด้ง ตัวล่าสุดของผมก็ได้เนอะเพราะว่ามันก็เป็นชุดเดียวกันนะครับจริงๆก็มีอีกสองตัวที่เด้งเหมือนกันคราวนี้ถามว่าทำไมผมไม่กังวลหรอว่าว่าโควิด สิบเก้า จะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็แล้วก็ปิดห้างปิดอะไรเงี้ยผลประกอบการมันไม่ดีอ่ะมันจะโอเคหรออะไรเงี้ยนะครับก็ก็ตอบอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมองสำหรับตัวผมนะผมว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นวิกฤตแค่ชั่วคราวซึ่งคำว่าชั่วคราวเนี่ยไม่ได้หมายว่า สองสาม เดือนนะครับอาจจะ สองสาม ปีนะหมายถึงว่ามันอาจจะอยู่กับเราไปปีสองปีแล้วแล้ววันหนึ่งเนี่ยผมว่าเหตุการณ์นี้ก็ต้องคลี่คลายเพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่กับโรคระบาดเนี่ยมันไม่ใช่พฤติกรรมโดยพื้นฐานของมนุษย์มนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับมนุษย์ต้องการเจอคนเจอ society นะครับแต่มันด้วยความที่มัน ช่วงวิกฤตมันก็หวาดกลัวความตายเนอะแต่เนี่ยทุกวันนี้ปัจจุบันเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยห้างก็เริ่มกลับมาคนเยอะแล้วนะครับร้านอาหารร้านอะไรก็เริ่มมีคิวเริ่มอะไรตามปกติแล้วนะครับคนก็เริ่มรู้สึกว่ามันต้องใช้ชีวิตอะมันคนมนุษย์ฝืน nature ตัวเองไม่ได้นะครับมัน work from home ตลอดไปไม่ได้แล้วก็ไม่สามารถแบบ social distancing กับมนุษย์ทุกคนบนโลกได้มันก็มีระยะประมาณหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วมนุษย์ฝืนตัวเองไม่ได้ซึ่งผมคิดว่า ยังไงพฤติกรรมมนุษย์ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับคือ ผมไม่ค่อยอินกับเรื่อง new normal เท่าไหร่ก็ต้องบอกอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็รู้สึกว่าจริงๆแล้ว New Normal มันมีหลายแง่มุมเนอะนะครับ New Normal ในแง่มุมหนึ่งที่ผมคิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้นก็ไม่อยากใช้คำว่า normal มันก็เรียกว่าเป็นกระตุ้นให้เกิดก็แล้วกันก็คือเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการทำงานนะครับผมเชื่อว่าผ่านวิกฤตนี้ไปได้คนก็พนักงานทุกคนคงใช้ Zoom เป็นนะครับคงใช้ Hangout เป็นอะไรเงี้ยครับคือทุกคนก็ต้องแบบประชุมแบบออนไลน์ได้อะไรได้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับณจุดหนึ่งมันก็จะกลายมาเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อน เอ่อตัวองค์กรไปข้างหน้าแต่ถามว่าตัวความเป็นมนุษย์อะนะครับความเป็นมนุษย์จริงๆพฤติกรรมผู้บริโภคจริงๆมันจะเปลี่ยนไหม ผมว่ามันก็ไม่น่าจะมีผลขนาดนั้นนะครับผมก็ไม่เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนจะนั่งอยู่บ้านแล้วสั่ง Grab Food มากินเพราะว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์ยังต้องการการออกไปเจอสังคมเจอโลกเจอมนุษย์นะครับผมก็เชื่อว่ายังไงหุ้นกลุ่มค้าปลีกเนี่ยก็ต้องกลับมาแต่อย่างที่บอกว่า ถ้าดูหุ้นกลุ่มนี้ระยะหนึ่งปีคงไม่ใช่หุ้นที่ดีนักนะครับเพราะว่าภาพรวมระยะสั้นเนี่ยมันก็ดูแย่เหลือเกินนะครับหมายถึงว่าห้างก็ไม่ได้เปิดนะครับการบริโภคก็ย่ำแย่เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่าผมลงทุนระยะยาวนะครับระยะยาวสำหรับผมเนี่ยก็อาจจะเป็นระยะสั้นสำหรับบางคนก็เอาผมใช้คำว่าระยะกลางแล้วกันนะครับผมผมยินดีจะถือหุ้นประมาณสัก สามถึงห้า ปีขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่า COM7 ที่ผมเข้าซื้อเนี่ย Trailing พี อี มันอยู่ที่ประมาณสิบสองเท่านะครับซึ่งต่ำ มากสำหรับหุ้นนี้นะครับเนื่องจากต้องเล่าอย่างนี้ว่าตั้งแต่เข้าตลาดมานะครับมันก็จะมีเซตหุ้นที่เป็นหุ้น growth เซตหนึ่งนะครับที่เฟื่องฟูมากในอดีตเช่น Beauty Karma Do Daydream เถ้าแก่น้อยมาลีเอราวัณอะไรประมาณนี้นะครับหุ้นที่มันดังๆนะครับก็จะเป็นหุ้นที่ growth เติบโตมหาศาลนะครับซึ่งหุ้นกลุ่มนั้นนะครับมี COM7 ด้วยซึ่ง ถ้าเอาปัจจุบันคนที่ยังอยู่ยงคงกระพันยังเติบโตได้ยังดูดีอยู่ก็ ก็มีน่าก็น่าจะมีแค่ COM7 คนเดียวคนอื่นก็มีสะดุดไปแล้วบ้างเกือบทุกคนนะครับก็คือมีช่วงที่ดีช่วงที่แย่แต่ COM7 ก็ยังโตอยู่นะครับซึ่งถ้าเทียบกับ พี อี แล้วเนี่ยถามว่า สิบสอง เท่าหุ้นค้าปลีกแพงไหมก็ผมว่ากลางๆแต่ถามว่าถูกไหม ก็กลางๆเหมือนกันนะครับแต่หุ้นค้าปลีกที่ยังมีการเติบโตอยู่เรายังเห็นงบการเงินเติบโตอยู่นะครับผมว่านี้ก็ต้อง valuation กันใหม่ซึ่งสำหรับผมผมรู้สึกว่าตัวผมในเวลานั้นนะที่ซื้อตอน สิบสี่จุดสี่ บาทผมว่าราคาเนี่ยถูกถูกมากนะลงทุนได้ผมก็ถมเต็มที่นะครับก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะลงไปอีกไหมก็ต้องพูดอย่างนี้หลายคนมาด่าผมนะด่าผมว่าเนี่ยก็พูดได้นี่ก็ราคาหุ้นมันขึ้นแล้วคุณก็เลยมาอ้างได้ว่าคุณลงทุนถูกเวลาผมบอกว่าโหถ้าใครตามผมมาตลอดผมก็ไม่ใช่คนอย่างนั้นนะครับเพราะว่าถ้าผมอยากจะขิงจริงอยากจะอยากจะโกหกจริงอยากจะอวดอ้างจริงผมต้องบอกว่าผมขายไปหมดตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับการที่ผมบอกว่าผมถือหุ้นตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไม่ขายเลยนี่มันก็มันก็เป็นการตัดสินใจของผมนะว่าผมก็คิดแบบนี้อ่ะผมก็คิดว่าแบบนี้ถูกนะครับแล้วผมก็ลงทุนไปถ้าผมจะพยายามโกหกมาสร้างภาพเนี่ยผมก็สร้างภาพก็ได้ว่าผมขายไปหมดแล้วเนี่ยขายไปตอนยอดแล้วกลับมาซื้อตอนต่ำสุดแล้วก็โหร่ำรวยนะครับความจริงแล้วผมก็พูดความเป็นจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อย่างก็อย่างที่บอกว่าการทำตามวินัยอ่ะมันก็ไม่ได้มันก็บางทีผลมันก็ถูกก็ผิดเพราะมันไม่มีใครทำนายตลอดไม่ไม่ไม่คือมันไม่มีใครทำนายตลาดได้ตลอดนะครับอย่างผมไม่ขายก็ผมรู้สึกว่ามันราคาก็ยังต่ำมูลค่าอยู่ในวันนั้นเป็นการตัดสินใจที่ผิดไหมถ้าเทียบกับตลาดก็คงเป็นการตัดสินใจที่ผิดเพราะว่าผมไม่ได้ขายไงแต่ถ้าเอาเป็นการตัดสินใจในเชิงวินัยผมว่าผมก็คิดถูกนะผมไม่เห็นมูลค่าที่จะขายเลยผมว่ามันถูกอะหุ้นที่ผมถืออยู่อะแล้วผมก็คิดว่ามันลงทุนได้นะครับ COM7 ก็เลยเป็นหุ้นตัวที่ได้เข้ามาจากการทำตามวินัยเนอะเพราะว่าผมรู้สึกว่าราคาเนี้ยถูกมากถูกมากก็ซื้อนะครับแล้วผมไม่ได้ซื้อที่ สิบสี่จุดสี่ เนี่ยเป็นครั้งเดียวด้วยผมซื้อมาตั้งแต่ สิบเจ็ด สิบแปด ก็ซื้อนะครับรู้สึกว่าถูกก็ซื้อสิบหกก็ซื้อนะครับลงมาเรื่อยๆก็ซื้อจนมาซื้อจนหมดเงินสุดท้ายเนี่ยมันประมาณสิบสี่บาทกว่าแล้วก็หมดเงินแล้วนะครับก็ซื้อเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับก็ยังลงไปต่อก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับรู้สึกว่าเอ้ยก็ความจริงถ้ามีเงินก็จะซื้ออีกนะฮะเงินเดือนยังไม่ออกพอเงินเดือนยังไม่ออกแล้วมันกลับมาอีกทีมันก็ขึ้นแล้วผมก็ไม่ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรพอดีต้องใช้เงินอย่างอื่นด้วยนะครับก็กลายเป็นหุ้นตัวที่ให้ผลตอบแทนดีมากตัวหนึ่งในระยะเวลาอันสั้นนะครับซึ่งถามว่าผมเล่าทำไมนะครับผมก็แบบโอ้จริงๆแล้วผมไม่ก็ ไม่ได้มาอวดอ้างอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่ค่อยอยากจะ เอาจริงเรื่องไอ้ประสบการณ์ของผมเนี่ยผมไม่ค่อยอยากเล่าอะไรที่มันใกล้ๆปัจจุบันมากนักหรอกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็อาจจะไป influence หรือว่าไปส่งผลต่อการตัดสินใจของผู้ฟังได้ซึ่งผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เชียร์ซื้อ COM7 ไม่ได้เชียร์ถือไม่ได้เชียร์ขายนะครับเพราะว่าผมบอกการตัดสินใจเมื่อราคา สิบสี่จุดสี่ บาทแล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วภาพวันนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะครับแล้วผมก็ขอไม่เปิดเผยด้วยว่าปัจจุบันผมยังถืออยู่หรือว่าขายไปแล้วนะครับอันนี้ก็ใครอยากสนใจหุ้นก็ไปวิเคราะห์ไปประเมินมูลค่ากันเองนะครับแต่สิ่งที่ผมจะบอกว่า กับกรณีศึกษานี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือเรื่องของการมีวินัยนะครับเพราะว่าการมีวินัยเนี่ยมันทำให้เราสามารถอยู่ในตลาดนี้ได้แล้วก็หากำไรจากช่วงเวลาได้จริงๆนะครับถ้าเราเอาแต่กลัวนะครับเอาแต่ไม่มั่นใจในตลาดเนี่ยคือผมก็ไม่ได้บอกว่าตลาดมันจะดีจะอะไรนะครับแต่เราถึงจุดนึงอ่ะเราก็ต้องมีหลักยึดอะไรบ้างว่าผมจะพูดเสมอว่าเวลาคนมาถามมาปรึกษาผมบอกว่าได้ประเมินมูลค่าหุ้นหรือเปล่าได้ได้ได้ศึกษามันหรือเปล่าได้เข้าใจหรือเปล่าว่ามูลค่าพื้นฐานของหุ้นตัวนี้ควรจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมครับถ้าเรารู้เนี่ยอย่างผมบอกว่าเนี่ยมันราคามันสิบสี่บาทผมว่ามันถูกนะผมก็ซื้อได้ถึงแม้อนาคตจะลงไปเจ็ดบาทแปดบาทมันก็ไม่ได้เสียใจไงครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเราซื้อแบงค์ร้อยได้ในราคาแปดสิบบาท ต่อไปแบงค์ร้อยราคาลงไปเหลือห้าสิบบาทก็ไม่ได้แปลว่าการซื้อที่แปดสิบบาทเป็นการตัดสินใจที่ผิดนะแต่แค่แบบคนขายไม่มีเหตุผลมากขึ้นแต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าเราผิดเราก็ได้กำไรยี่สิบบาทแล้วถ้าเราพอเป็นมันก็จะพอนะครับ หลายคนไม่ได้ให้ความสำคัญกับการประเมินมูลค่าหุ้นนะครับซึ่งเวลาคนมาถามนู่นนี่นั่นเนี่ยผมก็จะถามกลับว่าเราได้ประเมินมูลค่าหุ้นไหมนะครับพอย้อนกลับไปย้อนกลับไปเรื่อยๆเนี่ยเจอว่าปัญหาของคนส่วนใหญ่เนี่ยคือพื้นฐานการลงทุนจริงๆเนี่ยพื้นฐานความรู้ด้านการลงทุนจริงๆเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนนะครับค่อนข้างจะบอบบางคือไม่ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาหาความรู้ด้านการลงทุนเท่าไหร่นะคืออยากจะลงทุนอย่างเดียวอ่ะอยากจะเข้าตลาดอย่างเดียวนะครับเพราะว่าการประเมินมูลค่าเนี่ยมันเชื่อมต่อมาตั้งแต่การวิเคราะห์ธุรกิจนะครับต้องเข้าใจธุรกิจจริงๆนะครับการเข้าใจงบการเงินแล้วก็รวมไปถึงทฤษฎีประเมินมูลค่าหุ้นพื้นฐานอีกนะครับที่มันจะรวมกันมานะครับ ซึ่งมันก็กลายเป็นว่าพอเราอยากจะ shortcut คือเราอยากเรารีบอะเราอยากจะซื้อให้มันได้กำไรวันนี้พรุ่งนี้แล้วมันไม่มีความรู้พื้นฐานอยู่อะมันก็ทำไม่ได้ครับกลายเป็นว่าเราก็ยังโลเลไม่เข้าใจคือ มันไม่แปลกอะเวลาเราไม่มีความรู้ว่ามันคืออะไรมันก็ไม่แปลกที่เราจะกลัวมันอย่างเงี้ยนะครับสมมุติว่าผมมียาสีขาวมาวางให้คุณเม็ดนึงอ่ะแล้วให้คุณกินอ่ะคุณก็ไม่กล้ากินหรอกถูกไหมยาอะไรก็ไม่รู้ยาพิษหรือเปล่าแล้วถ้าผมมีเอกสารกำกับมาว่านี่คือพาราเซตามอลนะคุณก็อาจจะกล้ากินใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณเป็นเภสัชหรือเป็นแพทย์หรือเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานด้านนี้ด้วยตรงคุณจะยิ่งเข้าใจมันไปอีกว่าเฮ้ยมันต้องกินเมื่อไหร่ต้องกินยังไงต้องกินมากกินน้อยเท่าไหร่ใช่ไหมครับมันเหมือนกับตลาดหุ้นนั่นแหละคือเราต้องเข้าใจมันจริงๆแล้วก็ มันสามารถหากำไรได้นะครับซึ่งการที่ได้กำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเดือนสองเดือนเนี่ยก็ไม่ใช่ normal ของตลาดหุ้นนะครับอันนี้ก็เป็น extra topping สำหรับคนที่ผมว่ามันเป็นเรื่องของคนที่กล้าที่จะลงทุนในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยหนักจริงนะครับแล้วก็ไม่มีใครรู้อนาคตหรอกครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งสำคัญก็คือเราประเมินมูลค่าหุ้นดีหรือเปล่าแล้วก็พอใจกับปัจจุบันหรือเปล่านะครับอย่างที่ผมบอกอะถ้ามีคนมาเสนอขายร้อยแบงค์ร้อยให้ในราคาแปดสิบบาทอะคือถ้าเราพอมันก็พอเอาจริงๆนะคือถ้าเราพอว่าเรากำไรยี่สิบเราพอเราก็จะกล้าซื้อกล้าลงทุนนะแต่คนส่วนใหญ่คือไม่พอไงครับคืออยากจะได้เอ้ยอนาคตถ้าลดเลยเหลือห้าสิบจะทำยังไงล่ะ มีขายจะถูกกว่าไหมรอซื้อดีกว่าเนี่ยมันเป็นความคิดแบบนี้ที่ที่จะแบบวนลูปไปไม่จบไม่สิ้นสุดท้ายเราก็จะรอเอ้ยพอถึงห้าสิบรออีกหน่อยเผื่อได้สี่สิบสุดท้ายแล้วพอมันขึ้นปุ๊บเราก็ไม่กล้าซื้อเพราะอ้าวเฮ้ยขึ้นมาหกสิบแล้วแต่ครั้งก่อนยังดูอยู่ห้าสิบเลยรอกลับมาห้าสิบครั้งนี้จะซื้อแล้วแล้วมันก็ขึ้นไปเจ็ดสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยไปไหนตอนไหนก็ไม่ได้ซื้อนะครับดังนั้นการพอใจในปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกครับว่าอนาคตตลาดหุ้นจะขึ้นหรือจะลงสิ่งที่เรารู้คือราคาณวันนี้กับมูลค่าพื้นฐานณวันนี้นะครับหุ้นทุกตัวที่อยู่ในพอร์ตผมในเวลานี้นะผมไม่เคยโกรธไม่เคยโทษตัวเองนะครับบางตัวก็ติดลบเยอะติดลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางตัวก็บวกเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวก หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากการคิดดีแล้วในช่วงเวลานั้นน่ะคือเราไม่ได้เราไม่ได้ผีผลามเราไม่ได้แบบโอ้ซื้อดีกว่าตัวนี้คือทุกอย่างมันมันผ่านการคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองมาอย่างรอบคอบแล้วนะครับซึ่งวิธีการแบบนี้แหละที่จะทำให้เราอยู่รอดในตลาดได้ดังนั้นการ มองภาพการลงทุนแบบมีเหตุมีผลนะครับตั้งอยู่บน หลักเกณฑ์ตั้งอยู่บนวินัยแล้วก็ประเมินมูลค่าหุ้นให้แม่นยำนะครับแล้วก็พึงพอใจในการตัดสินใจในปัจจุบันได้เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เราอยู่รอดในตลาดได้นะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่มีใครคือการซื้อหุ้นที่ถูกที่สุดเป็นเรื่องของพระเจ้านะครับคือคุณอาจจะซื้อได้อะแต่ผมว่ามันก็คือดวงนั่นแหละใช่ไหมคุณจะไปรู้ได้ยังไงว่ามันต่ำที่สุดแล้วใช่ไหมครับขนาดเทคนิคยังดูไม่ได้เลยมันก็ยังมี false signal มากมายที่เกิดขึ้นที่อาจจะทำให้คุณทำนายไม่ได้ว่านี่คือจุดต่ำสุดดังนั้นมันเป็นเรื่องของพระเจ้าครับไม่ต้องพยายามทำมันเป็นเรื่องเกินมนุษย์ก็เอาเท่าที่เราคิดว่าเราเหมาะสมเนี่ยแหละนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันก็เลยจะกลายเป็นการลงทุนที่ไม่ได้อาศัยท่ายากอะไรนะครับมันไม่จำเป็นต้องเป็น COM7 หรอกอย่างบางตัวหุ้นแบเบอร์บางตัวอย่าง Home Pro อย่างเงี้ยลงไปเก้าบาทอย่างเงี้ยทุกวันนี้สิบแปดบาทอย่างเงี้ยมันไม่เห็นมันไม่ได้ยากขนาดนั้นว่าโอ้โหหุ้นแบบหุ้นนี้แบบเป็นหุ้นลึกซึ้งหุ้นเล็กที่ต้องแกะอะไรมากมายสุดท้ายแล้วการลงทุนมันใช้พื้นฐานง่ายๆนะครับเรา เราไม่ได้มีความสามารถในการไปวิเคราะห์ธุรกิจหรือเรารับความเสี่ยงจากการซื้อหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางมากไม่ได้นะครับเราก็อาจจะปรับมารอซื้อหุ้นใหญ่ในเวลาที่เกิดวิกฤตก็ได้นะครับซึ่งผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าทุกวันนี้วิกฤตยังอยู่หรือวิกฤตได้จากเราไปแล้วนะครับก็ต้องตัดสินใจและประเมินมูลค่าหุ้นรายตัวผมยังย้ำเสมอว่าด้วยสายตาของผมนะผมก็ยังเห็นหุ้นถูกในเวลานี้เพียงแต่มันไม่ได้ถูกเท่าเดิมแล้วมันขึ้นมาเยอะแล้วแต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามันแพงนะครับเหมือนอย่างที่บอกอะว่า แบงค์ร้อยอะใช่ไหมเคยมีคนมาเสนอขายเราห้าสิบบาทวันนี้เขาขึ้นราคามาเป็นแปดสิบบาทถามว่าแพงไหมก็ต้องตอบว่าแพงกว่าเดิมครับแต่ถามว่าแพงหรือเปล่าถ้าเทียบกับมูลค่าพื้นฐานจริงๆมันก็ไม่ได้แพงดังนั้น ใครที่ยังตอบไม่ได้ว่ามูลค่าพื้นฐานของหุ้นแต่ละตัวอยู่ที่ตรงไหนเท่าไหร่ อันนี้เป็นงานที่เราจะต้องทำต้องศึกษาแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ให้ความสำคัญกับมันเนี่ยการอยู่รอดในตลาดหุ้นการหากำไรจากตลาดหุ้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับยิ่งคุณไม่รู้มูลค่าพื้นฐานของมันจริงๆเนี่ยคุณจะไม่กล้าถือคุณจะไม่กล้าอยู่กับมันนานเพราะคุณไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณถือมันราคาเท่าไหร่แต่ถ้าคุณบอกว่าเนี่ยคือแบงค์ร้อยนะครับราคาจะลงเท่าไหร่มันก็คือแบงค์ร้อยแบบนี้คือคุณเข้าใจแต่ถ้าถือคุณถือไว้แล้วคุณไม่เห็นว่าเป็นแบงค์อะไรอ่ะคุณไม่รู้ว่านี่คือแบงค์ร้อยหรือแบงค์ยี่สิบอะตลาดเขย่าหน่อยคุณก็ต้องต้องขายแหละเพราะคุณทำใจไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยการศึกษาความรู้เรื่องการประเมินมูลค่าหุ้นสำคัญนะครับซึ่งเอ่อ ใครจะถามผมว่าหุ้นตัวไหนยังถูกอยู่ตอนนี้ผมก็ไม่ตอบนะครับไม่ต้องถามนะก็หาเองนะฮะเดี๋ยวผมโดนกลต.เรียกไปเรียกไปคุยนะครับแล้วก็เอ่อเรื่องประเมินมูลค่าหุ้นงบการเงินเข้าใจธุรกิจเนี่ยนะครับใครอยากรู้ว่าศึกษายังไงอ่านหนังสือเล่มไหนเนี่ยก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของผมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท investerest ดอท โค เนี่ยผมก็รีวิวหนังสือให้หลายครั้งแล้วนะครับว่าเล่มไหนควรจะอ่านอะไรบ้างนะครับก็ความจริงก็ ก็ลองอ่านดูนะครับวิกฤตนี้ไม่ทันนะวิกฤตหน้าก็ยังมีไม่ต้องรีบหรอกครับวิกฤตมันมีมาตลอดอะปีนี้ไม่มีเดี๋ยวมันก็มีอีกนะครับมันก็มาเรื่อยๆซื้อไม่ทันไม่ต้องรีบครับเพื่อนผมก็พูดกับผมอย่างเงี้ยนะตั้งแต่ตอนตอนนั้นมันลงมา หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหม หนึ่งพันห้าร้อย ลงมา หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ดีดขึ้นไปใหม่ขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อย อย่างเงี้ยนะครับคนก็บ่นว่าโหซื้อหุ้นไม่ทันเลยผมบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวมันก็มาอีกวิกฤตอ่ะมันคิดหรอว่าหุ้นจะขึ้นได้ตลอดไปเดี๋ยวมันก็ต้องมีลงหนักๆนะครับซึ่งเนี่ยวันเนี้ยที่หุ้นมันลงมาแล้วอ่ะเราได้เตรียมพร้อมจะซื้อหรือเปล่าถ้าถ้าตอนนั้นปีสองปีที่แล้วอะไรเงี้ยเราเตรียมพร้อมไว้ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาทองในการกอบโกยหุ้นเข้ากระเป๋าเข้าพอร์ตแบบเต็มเหนียวสุดฤทธิ์นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรไว้เลยนะครับก็ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่ที่จะทำที่จะรอวิกฤตนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่ช่วงเวลาที่ว่างเปล่าไปเฉยๆของเราเท่านั้นเองนะครับดังนั้นนะก็ COM7 นี้อาจจะไม่ค่อยมี detail ของบริษัทมากเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ค่อยอยากพูดเยอะเนื่องจากมันเป็นหุ้นที่ คือมันเป็นสถานการณ์ใกล้ปัจจุบันนะนะเดี๋ยวผมพูดไปเดี๋ยวหาผมวิเคราะห์นู่นนี่เดี๋ยวจะก็จะกลายเป็นว่าเชียร์หุ้นนะครับก็จะพูดแค่ว่าเออเนี่ยมันก็ยังหาได้แหละหุ้นมันก็มีผมก็ยังหาหุ้นเด้งได้ทุกปีนะครับในในประวัติศาสตร์การลงทุนมาเพื่อเข้าปีที่หกของผมแล้วนะผมก็ยังมีหุ้นเด้งอยู่ทุกปีซึ่งก็ยังเชื่อว่าก็ยังทำได้นะครับหมายถึงว่าถ้าเรามีความพยายามที่มากพอตั้งใจที่มากพอนะครับการได้ผลตอบแทนเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์ขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ พยายามมากพอแล้วหรือเปล่านะครับผมก็พยายามจะให้ episode นี้ทบทวนนะครับว่าเออมันมัน เราได้ทุ่มเทกับตลาดหุ้นมากพอแล้วหรือยังนะครับถ้ามากพอแล้วก็ ก็รอวิกฤตครั้งต่อไปครับหรือ ครั้งนี้ผมยังก็ยังเชื่อว่าหุ้นที่ถูกและน่าจะให้ผลตอบแทนเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ไม่กี่วันที่ผ่านมาผมก็เพิ่งซื้อหุ้นไปนะครับแล้วก็ยังก็ยังมองภาพว่าหุ้นบางตัวก็ยังมีรันเวย์ที่จะเติบโตได้อีกยังไงก็ลองหาแล้วก็ลองพยายามกันต่อไปนะครับใครที่พลาดวิกฤตนี้ไปแล้วก็ไม่ต้องโทษตัวเองไม่ต้องซีเรียสนะครับก็ให้เวลากับตัวเองใหม่ศึกษาเพิ่มเติมใหม่นะครับครั้งนี้เราไม่ได้เงินแต่เราอาจจะได้ประสบการณ์ว่าจริงๆแล้วการลงทุนมันต้องใช้ความรู้มากมายขนาดไหนการมานั่งมองกราฟในอดีตแล้วบอกเฮ้ยตรงนั้นถูกตรงนี้ถูก เนี่ยถ้าไปยุคนั้นยุคนี้ฉันจะซื้อฉันจะต้องรวยแน่ๆมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกครับ เนี่ยพิสูจน์แล้วว่าตลาดหุ้นลงมาพันจุดก็มีแค่ไม่กี่คนแค่ไม่กี่กลุ่มที่กล้าซื้อนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าการซื้อมันคือการตัดสินใจที่ถูกนะแต่มันคือการตัดสินใจตามวินัยของผมไงซึ่งผมก็เชื่อมั่นว่าการที่ผมทำตามวินัยคือเรื่องที่ถูกสำหรับผมแต่จะผิดสำหรับคนอื่นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปพิจารณากันเอาเองสำหรับวันนี้ช่วงประสบการณ์ของผมก็ จบลงแล้วนะครับหวังว่า COM7 หุ้นเด้งตัวล่าสุดของผมเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆในการหาความรู้เพิ่มเติมให้กับทุกคนแล้วก็แสวงหาหุ้นเด้งแล้วก็อิสรภาพทางการเงินของตัวเองนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST